สวัสดีค่ะ พบกับข่าวต้นชั่วโมงประจำวัน สมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดตรังพอใจในมาตรการลดราคาน้ำมัน เพราะทำให้สถานการณ์การท่องเที่ยวในภาคใต้ดีขึ้น นายประทีปโจ้งทอง นายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดตรังเปิดเผยว่า จากการปรับลดราคาน้ำมันเบนซินและดีเซลครั้งล่าสุด ลงลิตรละหลายๆบาทนั้น ส่งผลดีต่อธุรกิจการท่องเที่ยวของจังหวัดตรังและภาคใต้เป็นอย่างยิ่งเนื่องจากเป็นพื้นที่ที่มีการเดินทางค่อนข้างจะไกลกว่าภาคอื่น อีกทั้งรูปแบบของการท่องเที่ยวในยุคปัจจุบันก็เปลี่ยนแปลงไปมาก จากเดิมที่ผู้คนจะนิยมเดินทางกันมาแบบกรุ๊ปทัวร์ ก็ได้หันมาเดินทางกันแบบครอบครัว ด้วยการนำรถส่วนตัวมาเอง เพราะนับตั้งแต่ราคาสินค้าภาคการเกษตร โดยเฉพาะยางพารามีราคาสูงขึ้น ทำให้ประชาชนมีกำลังซื้อรถส่วนตัวมากขึ้น และนิยมขับขี่ไปท่องเที่ยวเพื่อความสะดวก ทั้งนี้เพียงแค่ช่วงสัปดาห์แรกที่มีการปรับลดราคาน้ำมันปรากฏว่า ธุรกิจการท่องเที่ยวของจังหวัดตรังและภาคใต้ดีขึ้นอย่างมาก ทั้งๆที่ขณะนี้ยังอยู่ในช่วงนอกฤดูการท่องเที่ยว และหากราคาน้ำมันยังอยู่ในระดับเช่นนี้ต่อไป ก็คาดว่าจะทำให้ธุรกิจการท่องเที่ยวตลอดช่วงไฮซีซั่นนี้กลับมาสดใส หลังจากที่นับตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ หรือ แปด เดือนที่ผ่านมา ต้องเกิดภาวะวิกฤตโดยเฉพาะจากภัยธรรมชาติขึ้นมาหลายครั้ง จนทำให้ผู้ประกอบการเกิดผลกระทบไปตามๆกัน นอกจากนั้นการที่แหล่งท่องเที่ยวในจังหวัดตรังและในภาคใต้ มีระยะทางค่อนข้างไกล ทำให้นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ที่นิยมขับขี่รถส่วนตัวมากันแบบครอบครัว ต้องชะลอตัว อันเนื่องมาจากราคาน้ำมันที่พุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง แต่เมื่อราคาน้ำมันปรับตัวลดลงทันทีลิตรละหลายๆบาท จึงทำให้นักท่องเที่ยวหลักกลุ่มนี้กล้าที่จะเดินทางลงมาท่องเที่ยว ส่งผลให้ธุรกิจการท่องเที่ยวเกิดการสะพัดเป็นอย่างมาก อีกทั้งการที่จังหวัดตรังได้เปิดแหล่งท่องเที่ยวใหม่เพิ่มขึ้นอีกหลายแห่ง ก็จะมีส่วนให้นักธุรกิจและการท่องเที่ยวกลับมาดีขึ้นในเร็วๆนี้ กลับมาพบกับข่าวต้นชั่วโมงได้ใหม่ในชั่วโมงหน้า สวัสดีค่ะ